ลุ้นแชมป์สมัย 16 มาดามแป้งปลุกใจทีมชาติไทยสู้อิรักเต็มที่รีแมตช์นัดชิงคิงส์คัพ 16 ปีก่อน มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยอันดับ 113 ของโลกยอมรับเป็นงานหนักหลังเตรียมพบกับทีมชาติอิรักอันดับ 70 ของโลกในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 49 รอบชิงชนะเลิศแต่ในฐานะที่เล่นต่อหน้าแฟนบอลพร้อมสู้เต็มที่เพื่อลุ้นคว้าแชมป์สมัยที่ 16 ช้างศึกเคยพบกับอิรักมาแล้วในศึกคิงส์คัพครั้งที่ 38 รอบชิงชนะเลิศเมื่อปี 2007 โดยเอาชนะไปได้ 1-0 ก่อนเตรียมโคจรกลับมาพบกันอีกครั้งในเกมชิงดำรอบ 16 ปี โดยทีมชาติไทยลุ้นคว้าแชมป์สมัยที่ 16 ส่วนอิรักลุ้นคว้าแชมป์รายการนี้ครั้งแรก มาดามแป้งผู้จัดการทัพช้างศึกกล่าวว่า เป็นเกมที่น่าตื่นเต้นไม่น่าเชื่อว่าผ่านไป 16 ปี เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศ และเป็นเกมที่ยากกว่าเลบานอน เพราะอิรักเป็นทีมชั้นนำอยู่ในอันดับ 7 ของเอเชีย อันดับ 70 ของโลก ซึ่งสูงกว่าเราถึง 43 อันดับ และยังเต็มไปด้วยนักเตะที่เล่นอยู่ในยุโรปเกือบครึ่งทีมแน่นอนว่าเราอาจจะเป็นรองแต่เราก็พร้อมสู้เต็มที่โดยเฉพาะการลงเล่นต่อหน้าแฟนบอล บรรยากาศในทีมตอนนี้ดีมาก และทุกคนดูมั่นใจมากขึ้นเท่าที่คุยกับทีมโค้ชมาโน่ โพกิ้งเราต้องฟื้นฟูสภาพร่างกายนักเตะกลับมาให้เร็วที่สุด เพราะต้องยอมรับว่าเกมที่ชนะเลบานอน เราใช้พละกำลังไปเยอะ และมีเวลาพักไม่กี่วัน อย่างไรก็ตามเชื่อว่าเมื่อถึงวันที่ 10 นี้ ทุกคนจะพร้อมเต็มที่โดยเฉพาะเรื่องขวัญกำลังใจ เราจะทำให้ดีที่สุดคว้าแชมป์สมัยที่ 16 มาครองให้ได้ และแป้งอยากเห็นภาพแฟนบอลเต็มสนามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยมาดามแป้งปิดท้าย